สวัสดีจ้าพี่น้องเอฟซีสุผู้สุคน มาเด้อพี่น้องเอฟซีเก็บเห็ดนำกัน เห็ดมันปูจ้าพี่น้อง เห็ดมันปูงามๆพี่น้อง ใส่นอดอกหนึ่งเมื่อกี้เห็นแวบๆนะพี่น้อง โอ้ยเห็นแล้ว ว้าดอกนี้ก็งามมากนะพี่น้องเอ้ย โอ้ยดอกมันปูจะแม่นเหลืองอร่าม งามนะพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันเมื่อกี้ ไปจ้าพี่น้องลุยเก็บเห็ดนำกันเลยจ้ามื้อนี้นะ โชคดีจ้ามื้อนี้มาเจอเห็ดมันปูเป็นอันหมู่เป็นกลุ่มนะพี่น้อง ส่วนมากก็สิไปพ้อตั้งแต่อันดอกสองดอกจังซี่นะจ้ะ เก็บเลย Hab ich schon. มันหมานเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> จ้ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บเห็ดนำกันจ้ะ เห็ดมันปูงามๆ มานะพี่น้อง เห็นไหมจ๊ะ นี่อีก โอ้ย นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย อยู่ใต้ใบไม้ ปาดก้อนนี่พี่น้อง ดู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 พี่น้องเอ้ย ดู เห็ดอันนี้เขาจะเปาะนะพี่น้อง เขาต้องค่อยๆจับนะจ๊ะ ดอกเล็กๆเขาก็ปกไป ใส่ละ เก็บแป๊บเดียวก็เต็มตะกร้าเลยพี่น้อง ไปหม่องใดก็มีแต่ทากอันแทะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่จ๊ะ มาหม่องนี้ยุงหลายหลายเด้พี่น้อง โอ้ ฮ้อน โอ้ย ยุง เพราะว่าอยู่ใกล้สระน้ำเนาะจ้ะ จับค่อยๆกับเปาะเนาะ หัก กาดเบิ่งพี่น้อง เห็ด บ่แม่นหมูป่าเฮ้ย หยังบ่แม่นบอกนะจ้ะ ถ้าแม่นฝนตก อัน มันตกแฮงบ่ คือจั่งใด เห็ดเขาคือล้มเนาะ นี่พี่น้อง ป้ายุว่ายุงหลายหลายแถวนี้เนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นสระน้ำแหมพี่น้องเอ้ย นี่มาเก็บเห็ดข้างหนองน้ำเนาะจ้ะ ปกติอันกบกะฮ้องสวดๆ ที่มาลางเทื่อพี่น้อง มื้อนี้คือเงียบแท้บ่ นี่พี่น้อง จ้ะ เห็ดหมู่เดียวพี่น้อง งามเลย ไปต่อจ้ะพี่น้อง เบิ่งข้างหน้าว่าสิมีบ่เนาะจ้ะ อ้อมสระน้ำไปนี่นะจ้ะนี่ ออนซอนเห็ดมันปูเมืองนอกเนาะพี่น้อง จะแม่นเหลือง เหลืองทอง เหลืองงามแม่พี่น้อง ป๊าด พี่น้องเอ้ย เบิ่งเลย ได้บ่ ฮะ โอ้ยเนาะ แต่เลียตนเห็ดเนาะพี่น้อง หมูป่ามาสะไว้ เก็บเอากันพี่น้อง เสียดาย ป๊าด ดอกเล็กๆ กำลังขึ้น มารอบนี้เห็ดอันมันปูออกหลายคักพี่น้องเอ้ย ว้า แต่ดอกน้อยๆ เยอะเลยพี่น้อง ป๊าด สิได้มาเบิ่งอีกยามใดน้อนี่น้อพี่น้องเอ้ย เห็ดมันปูปีนี้มาเร็วจ้ะพี่น้อง ปกติสิได้เก็บเห็ดมันปูนี่ช่วงสิเข้าฤดูหนาวนะจ๊ะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิแม่จ้ะพี่น้อง แต่ปีนี้มาเร็วอีหลีจ้ะ ว่าละฝนตกดีเนาะพี่น้อง เก็บเอา โอ้ เบิ่ง ให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งกัน ได้แต่เห็ดมันปูมื้อนี้พี่น้อง หมานเห็ดมันปู โอ้ย มาเที่ยวนี้ฟลุกคักเลยค่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ้นนะ เป็นกอเป็นยุ่มอยู่ เก็บเอา อันใดจริงนั่นนะพี่น้อง นี่ พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ เด้อพี่น้องเอฟซี เก็บเห็ดนำกัน ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ทั้งเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ โอ้ย ยุงหลายพี่น้อง ยุงก็ได้ ดอกน้อยๆ เล็กๆ ไหมพี่น้อง มาได้ หาเก็บเอาดอกแต่พอกินเนาะพี่น้อง ดอกน้อยๆ ก็ตายเขาเติบโตอีก เออ ตัวนี้ไหม ส่วนค่อยๆ ก็จะแม่น ป๊าด เบิ่งแท้พี่น้อง อีหยังมาแทะขาเห็ดไว้ ถ้าไปส้นค่อยๆ ก็หักแล้วไหม เห็นบ่ ปาด เนี่ย รุ่นนี้พี่น้อง รุ่นนี้นี่ โอ้ย มันอีหลีเด้พี่น้อง คันได้เก็บเห็ดรุ่นนี้นะจ๊ะ ขาสวยๆ นี่ มาเด้อขวัญเอ้ยได้เห็ดผึ่ง ได้เห็ดผึ่งอันแม่มดพี่น้อง เห็ดผึ่งแม่มด มาเห็ดมันปูพี่น้อง เห็ดมันปูโอ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะทั้งตัดขาทั้งบ่ได้ตัดขาเนาะจ้ะเดี๋ยวสิเอาไป ตัดขาบ้านพุ่นละจ้ะพี่น้อง ไปต่อพี่น้องมัน ไปต่อจ้ะ เอา อุ้ย <laughs> มีดอกสองดอก อุ้ยอวบๆนวลๆอันนี้เอาไว้ อันนี้เห็ด ไอ้นั่นพี่น้องเห็ดส้มขาเห็ดดำขาส้มพี่น้องนี่ขาเหลือง ว้าวเห็ดดำขาเหลืองออกแล้ว เหลือง บ่ เห็ดหนังไก่พี่น้องมึง ป้าดเงานี่ไหม เห็ดหนังไก่ ว้าว ยาวๆ เห็ดส้มขาเหลืองพี่น้อง โอ้เห็ดดำขาเหลืองค่ะ จักซื้อสมจัก <laughs> เอิ้นเห็ดกับผิดนะนี่ เห็ดดำขาเหลืองค่ะพี่น้อง กำลังออกพี่น้องดอกเล็กๆก็หลายหลาย เปิดดอกนี้ โบ ยา กุ้งมา
สวัสดีครับมาเก็บเห็ดครับ Hier เก็บเห็ดครับ Da, da, da.
อีเก็บเห็ดพะนะมาเด้อพี่น้อง FC เก็บเห็ดว่าซั่นว่า พุ่นเห็ดพะนะ ปาด เบิ่งทรงแล้วคือสิบ่ได้ดอกพี่น้อง เนี่ยอัน หม่องที่เคยอันมาได้เห็ดผึ่งหวานดอกเดียวตอนนั้นล่ะค่ะพี่น้อง หม่องนี้ก็บ่ได้มา2 อาทิตย์แล้ว ลุยไปเก็บเห็ดนำกันมาเด้อพี่น้อง FC สุขุสุคน เก็บเห็ดมันปูพ้อเห็ดหยังเอาหมดล่ะค่ะพี่น้องเห็ดที่กินได้เนาะจ้า เห็ดหนังแกะนี่ รสชาติคืออันไก่นี่แหละค่ะพี่น้อง ดอกเล็กๆ กำลังขึ้นเลย มื้อนี้หมานเห็ดมันปูจ้ะพี่น้อง ได้แต่เห็ดมันปูเลยมื้อนี้ เห็ดผึ้งหวานกะพ้อดอกเฒ่าๆ โอ้เนาะ ไปด้วย ว้าว พี่น้อง เห็ดไข่มุกพี่น้อง ป๊าด เห็ดไข่มุก ขาวอวบๆ เมื่อกี้ป้ายุย่างมาพ้อแล้วพี่น้อง เห็ดมันปูจ้ะ ได้ละดอกหนึ่ง นี่ มาเก็บเห็ด มาเก็บเห็ดมื้อนี้ ฟุกเห็ดมันปูพี่น้องเอ้ย ออกหลายเลยเห็ดมันปู ฟุก อันนี้ดอกสุดท้ายเห็ดไข่มุกจ้ะพี่น้อง เอาไปแกงก็แซ่บ เอาไปซุป ไปป่นก็แซ่บจ้ะ นี่เห็ดไข่มุกเนาะจ้ะ แต่ว่าให้สังเกตด้วยค่ะพี่น้อง นี่เห็ดไข่มุกเนี่ย เขาจะดอกอันสีอุ้ยหุยชมพูไหมจ้ะ เพราะว่ามันจะมีคู่แฝดจังซี่นะจ้ะเนาะ ขากะสีอุ้ยหุยชมพูอ่อนๆ นะจ้ะนี่ ให้สังเกตเบิ่งเด้อจ้ะ เทื่อเอฟซีอยากเก็บเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย มึงทากน้อย ไปทางใด ไปหม่องใดก็มีแต่ทากอันเจาะเห็ดเนาะพี่น้อง รสชาติ ป้ายุว่ารสชาติเขาจะคล้ายๆ เห็ดอันฟางไหมคะพี่น้อง มันหวาน เห็ดอันนี้ นี่ฟุกคักพี่น้อง เห็ดมันปู แต่เห็ดไข่ดอกหนึ่ง ตุหมุอยู่เบิ่งเนี่ย สิเอาไป นี่แหละป้ายุสิเอาไปซุปไปป่นใส่กันพี่น้องเนี่ย กินกับลวกผักเนาะจ้ะ บัดนี้สิเข้าบ้านแล้วค่ะพี่น้อง พอแล้วบัดนี้ พอได้ พอไปกินแล้ว ได้หลายเติบพุ้นละเนาะพี่น้องเนาะ หมานอยู่มื้อนี้จ้ะ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายเด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามาให้กำลัง ที่เข้ามารับชม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอร์จแหน่เด้อจ้าพี่น้องเด้อ โอ้ย ฟุกคักหมานคัก มื้อนี้หมานเห็ดมันปูจ้าพี่น้อง จ้า ไปแล้วจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า ทางสิเมือบ้านพี่น้อง ทางออกจากป่าจ้ะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในกลางป่าอยู่เด้พี่น้อง โพ้น ทางสิออกจากป่านี่พี่น้อง สิหาทางพ้อบ่พี่น้อง สิไปทางนี้คือสิไปทางพี้พี่น้อง